สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ขยับรถอีกแล้ว ขยับรถอีกแล้ว
ครับผม มาอยู่นี่เขาก็ให้ ไม่ใช่กุญแจรถครับ
ครับ แล้วก็ให้ขยับรถอีกแล้วครับ
ครับผมครับ
เอามา ขยับไปครับ
เป็นคนขับเขาบอกให้ขับรถตู้ให้หมดทุกคันเลยวันนี้
ครับ
หมดเลย
ครับ ขยับไป
ไม่ขยับ ให้ขยับรถคันนี้เลย
อ้าว โอ้ มาฮอดแล้ว โอ้ รถไหม จนได้หยากไย่ขึ้นไหม เดี๋ยว ไปด้นมาด้นหยากไย่ขึ้นรถไหม เออ บรรยากาศครับ <coughs> ออกงานด้นมาด้นจนหยากไย่ขึ้นแล้ววะ มึงดู เอ้ย หยากไย่ขึ้นรถเลยวะ เนี่ย ไปทัวร์ด้นมาด้นเนี่ยหยากไย่ขึ้นรถแล้ววะ ถืกใจพ่อใหญ่สนแล้ววะ โอ้ ถืกใจพ่อใหญ่สนไว้เด็กย้ายรถขับรถวะ เอ้ย ยักษ์ใหญ่ บรรยากาศอยู่โดมครับพี่น้องครับ เพิ่งมาฮอดครับ เพิ่งมาจอด เพิ่งมาถึงครับ อย่างว่าเนาะ คนมักรถเนาะ กุญแจอยู่ในมือกันย้ายอย่างเดียวละ เออ เอา ย้ายเข้าไป อาณาจักร บ้านสาวน้อย มันดู มันย้ายคันไหนอีกบัดนี้ ย้ายคันไหนอีกอะคันหน้าบ้านไม่ย้ายมาบ่
อ๋อคันหน้าบ้านไม่ให้ย้ายเขาเมื่อเช้าไล่ไปเอาไปที่แล้วแต่บอกเกียรติตังค์
เออ
เดี๋ยวคันนี้ไปล้างต่อ
โอ้มาถึงก็ กุญแจกี่คันแล้วเนี่ย
สาม
สาม
สี่คัน
ย้ายออกมาจอด สามคันแหละ มาถึงก็ง่ายเลยเนาะ
ย้ายแล้ว
เดี๋ยวตอนบ่ายย้ายอีกบ่นี่
ตอนบ่ายจะย้ายคันนี้ออกไป ทำความสะอาด
ถึงก็ย้ายกลับไปจอดที่เดิม
ไม่จอดตรงนี้สบายใจ เพราะว่าเดี๋ยวตี 3ตี 4ต้องไปบ้านคุณยาย
อ๋อ
โอ้
อ๋อผักไหมครับ
เนี่ย ขึ้นไปบนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยขึ้นไปบนนั้น
ผักใหม่
เย็น ทำมาแล้วคลิปนี้
ห้องซ่อมครับ
นู่นนู่นคันใหม่เปิดประตูอาซาดู
อันนี้ใหม่อันนี้รถหญิง
ใช่
เขาเป็นใช่ไหมใหม่ใช่
เขาไปล้าง
ห้องอัดครับนี่ห้องบันทึกเสียง
คันแล้วเหรอสามลูกนี้
ไม่ใหม่เหรอ
ใช่มันมาแล้วตกแต่งเสร็จแล้ว
โอ้
มาที่ยกเสา
อ๋อ
ตกแต่งเสร็จแล้ว
จานเงาะมาหอดปุ๊บพาไปหดทุเรียนเลยมา
เนี่ยดูดิ เขาไปทำความสะอาด
รถทุเรียน
บอกเขาทำมาใหม่
บอกเขาว่านั่นแหละซอว่าตอนที่ซอใช้อยู่ มีรุ่นอยู่ นี่
น้ำปลาแดก
น้ำซอสของ
ไม่เอาลง
เดี๋ยวก็ลงของ
มันยังไม่ได้ไปเคมเหรอ
มันต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่ครับ ลอกทิ้งใหม่หมดเลย
ยังไม่ได้ไปเคมเหรอ
รออะไร
โอ้ อะไรยังสิโดนแท้
มันต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่หมดเลย
โอ้
หลังคานี่ต้องลอกออกใหม่หมดเลย
นี่ครับรถอุ้งยิงใช้ใส่ครับ
ไม่ได้ครับไปสดผม
ปุ๊บปั๊บ เนี่ยตรงเนี้ยต้องลอกทิ้งใหม่หมดเลยเปลี่ยนตัดทิ้งเลย
ตัดหัวทิ้งเลย
ตัดช่วงเนี้ย
อ่า
มันเคาะไม่ได้มันรั่วมาไง มันต้องรื้อ VIP ออกใหม่หมดเลย นี่อย่างดีนะมันยังโก่งเข้ามาหน่อยเนี่ยแต่ก่อนนี้มันไม่ได้นะ มันติด คดหมด ตอนเย็นมีปาร์ตี้แล้วน่ะ ตอนเย็นมีปาร์ตี้แล้วน่ะ
แล้วแต่
ไปได้เอิ้นยายไล่
เรียกเจ้ามาเชื่อดิ
พักผ่อนวันพักผ่อนครับ
ถ่ายล้อรถเขาว่าคนเบิ่งเป็นหมื่นทั้งนั้นน่ะเป็นแสนเอาถ่ายล้อรถกันไว้
ก็เลยฟันเอา
ถ่ายล้อรถก่อน เป็นยังก็พอ
ฟันเอาเดือด
ฝันว่าไหนฝันว่าให้คนเบิ่ง
ฟันว่าคนสิเบิ่ง
อ๋อ ถ่ายล้อรถครับล้อรถ อุ้ยงุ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 ยมาเบิ่งเด้อเนี่ยล้อรถครับ
นี่เราต้องถ่ายเอาไว้นี่
โอ้อยู่นี่ก็ฮ้อนกันโดยว่าแต่สิหนาว เอาครับ ฝากติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ
ช่องหน้าม่วงนะครับ
สิมีมาอัปเดตให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่ง
ฝากติดตามหน้าม่วง
อีกครั้งครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อีหยัง พอกันใช้จะบอกให้มันไม่
ป้าหนาดว่าเสี่ยบี้มันบ่ได้หน้าแหล่ หน้ามันม่วงแล้วเนาะ เราคิดได้จังได๋วะ
เนาะ
เราคิดได้จังได๋วะ
ถืกใจข้างเนาะ โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ